โอ้โหอะไรมาสีสวยจังเลย ไปต้นขัดมอนสีแดงมาถึงแล้ว มีสีแดงสีฟ้า สีชมพูโอ้งามมากเลย นะคะนี่ก็จะเป็นการตกแต่งประดับประดานะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญโปรยทานนะที่ FC ส่งมานะคะโอ้เยอะมากเลยค่ะทุกคนปาดงามขนาดเลยพี่น้องเด้อ ปาดสวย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  นี่ของใครเนี่ย มาลังเต็มเลยเนี่ย โอ้ส่งถึงป้าน่าจะเป็นเหรียญโปรยทานหรือเปล่า อันนี้อาหารอะไรเนี่ย อาหารอะไรป้าดาโอ้มีของถึงป้าดาด้วย นะคะน่าจะเป็นอาหารมีบุญ
อะไรอะไร
นี่พอดีเข้ามาแล้วเจออะไรเยอะเลยเนี่ย อันนี้ของใครเนี่ย
โอ้
น้องทิติรัตน์ถึงทิติรัตน์ใครชื่อทิติรัตน์เนาะนะคะ
ทิติรัตน์
อ่ะนี่นะคะ
ไอ้นั่นหรือเปล่า
นี
นาเดียเปล่าป่าด
บอกว่าป้าดา
ในรังนี้อีกบ่
โอ้อันนั้นจะเป็นเหรียญโปรยทานหรือเปล่านั้นถึงป้าแตน
โอ้
นี
มีอี่กอู้อันนี้คืออะไร
หญ้าขัดมอน
โอ้ โอ้โอ้โอ้ยสีสวยๆทั้งนั้นเลย
สวยมาก ยังไม่พอกล่องอะไรมาอีกนี่
ปาด
ถึง คุณนันทนัน
คุณมาของมาเยอะแยะเลยนะคะ
โอ้ โอ้ อะไรไม่รู้นะอะไรไม่รู้นะ
นี่ส่ง
FC
ของป้าแตน
ป้าแตนนะจากของป้าแตนเนาะ
คุณสมพรหลาโพสวรรค์ใหญ่โอ้
ช่วงนี้เขาเรียกว่ามีของมาส่งเยอะ
สีสวยแท้
นี่โคมไฟ ภาษาโคมไฟเนี่ยเขาจะไปตกแต่งนะ
ฮะ บอก
นี่อันนี้ก็เป็นไม้กวาดจากคุณแม่คำน้อยโซพิสัยมาเมื่อวาน
บอก
เนี่ยเพิ่นเอาไม้กวาดมาให้
โอ้
ไม้กวาดนี่ก็เป็นเหรียญโปรยทานดูสวยมากเลย
เบิ้งหนาดีแท้
โอ้ เหรียญโปรยทานอันนี้โมบาย แขวนน่ะ อันนี้ก็เป็นเหรียญโปรยทานนะฮะ
สวยมาก
จ้ะอันนี้ก็เป็นโคมไฟเนาะ
ของก็เริ่มหลั่งไหลมาเนาะใกล้จะถึงวันงานแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็น้ำ 12,000 ขวด
ป๊าด
1,000 แพ็ค อันนี้อะไรนี่
แสดงว่าต้อนรับ FC
นี่อะไร ถังอะไร
ทางประดับน่าจะใช่เนี่ยน่าจะทางใส่ตัวนี้เลย
ถังประดับอันนี้หรือเปล่า เนาะน่าจะประดับ ต้นขัดมอนหรือเปล่า โอเคนะเยอะมาก
โอ
อัน้นี้เรามา
สีสวยพี่น้อง
พักเที่ยงเนาะ
พักเที่ยง
พักเที่ยงตอนเวลาบ่าย 3:13 นาที
บ่ายสัก
<laughs> ทุกคนที่นา เดี๋ยวรอติดตามชมในคลิป
ใกล้แล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้จะมาถึงแล้วรอลุ้นนะคะ
รอลุ้นอย่าไอ้ที่ถึงกับตกใจคืออะไรเนี่ย
โอ้ ย่าเข้ามาตกใจเลยพี่น้อง
อ้าว มาแล้วเหรอ โอ้
อย่าตกใจ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าที่กกอก
โอ
ป้าว่าอยู่ย่าขัดมอนมาถึงวันนี้
้ สีสวย
ถึงแล้วค่ะ
มีสีแดงสีฟ้า
สี แดงชมพูฟ้า
สีน้ำเงิน
น้ำเงินส้มส้ม โอ้พี่น้องนะคะ เราจะเห็นพรุ่งนี้หลากหลายสีนะคะ
สวยสวยสวย
ที่จะมาใน นาลุงนะคะ ที่ระวังปู่ของเราเนาะ
กล่องใหญ่กล่องใหญ่
กล่องใหญ่
กล่องใหญ่
กล่องใหญ่อีก โอ้โห กล่องใหญ่นะคะ กล่องใหญ่บอกว่าส่งสมพรหลาโพนะคะ
เหรียญโปรยทานหรือเปล่า
ค่ะ
หนักบ่ย่ายกมึงดู
โอ้เบา
เบาบ่
เบา
อืม
ไม่รู้อะไรเนาะ
อ่ะ
มาแล้วนะคะคุณ
แต่ว่าลังบักใหญ่เนาะ
อะไรนะนี่อ่านไม่ได้จ้า
ที่อยู่เพิ่น
ที่อยู่เพื่อน
ที่อยู่ผู้ส่งมา
สมุทรปราการดินพระประแดง
อืมนั่นแหละว่าอ่านบ่
ยายยังมีข้างล่างอีก
ข้างล่างอีกโอ้โห
อืม
ทำไมมากล่องอะไรมากมาย
มาถึงตัวตกใจ
โอ้ พี่น้องอันนี้ก็ ส่งให้ สมพรลาโพเหมือนกัน
ข้างล่างไม่ใช่
ข้างล่างไม่ใช่ใช่ไหมของใคร
ข้างล่างไม่ใช่ของใคร มีชื่อ
ชื่อเหรอ
คนที่เลี้ยงแมว
ฮะ ให้ป้าดาบอก
คนที่เลี้ยงแมว
ให้ป้าดาบอก อ่านไม่ได้ไม่เห็น ตัวหนังสือน้อย
ยายชี้ดูสิ
นี่ก็ใครเนี่ยฮะ
ในถุงนั้นน่ะมันมีอะไรหนักๆย่าน่าจะรู้
อันนี้เหรอ
ไม่ ข้างใต้ล่าง
ใต้ล่างเหรอไม่รู้
จับดูนี่จะรู้เลย
มีบุญบ่
มันสองชั้น
อาหารมีบุญ
ฮะ
อาหารมีบุญ
อาหารมีบุญบ่แมนบ่
อืม
หรือว่าอาหารน้องหมาหรือเปล่า
อันนี้ของใครอันนี้ค่อยอ่านบ่ได้ ป้าเห็นแต่ของพี่น้องป้าภาษา
พักเที่ยงทานข้าวค่ะสั่งเลยยื
เดี๋ยวอุ่นก่อน เราจะอุ่นแกงก่อนนะคะแล้วยัน
พักเที่ยงทานข้าวพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยไปเหยียบถัด 16
แกงยังอย่า
วันนี้ป้าเดี๋ยวป้านะเดี๋ยวป้าแตนไม่แม่กินน้ำเฮา
ป้าเบนแมนอยู่ในบ่
นั่นนะอยู่ในเขาก็ไม่ได้สู้มากินข้าวเลยเนาะ
ช่วยจ้างเราเปิดแอร์อยู่
อืม
นี่ได้แจวก็ได้
อันนี้ผัดผัก อันผู้เพิ่นมานี่ก็ ลูกเพิงนะเอ็นเนาะ
อืม
อันผู้เพิ่นมานี่ก็ลูกเพิงทั้งเพชรทั้งพลอย
อืม
กระโตเล่านั่น
โอ้
ทั้งเพชรทั้งพลอย
อืม
อ้าวนี่เด้อเอ้ยนี่เด้อเต็มแล้วเต็มแล้ว
ป้าดา มีของมาถึงเจ้าเร็วเร็ว
เหรอ
เร็วมาดู
ไหน
โอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มเลย
โอ้ ของอะไรเนาะ
ป้าดามาแล้วนะตื่นเต้นเลย
แดดร่มเลยเหรอ
ยังไงเร็วๆมีอะไรมา
โอ้
ฮะดูชื่อก่อน
ดูชื่อก่อน
อะไรชื่อตัวเองดู
ป้าดาอยู่
ข้างล่างข้างล่าง
ผู้ส่งชื่อ แม่
ข้างล่างข้างล่าง
ไหนนี่บอก
ข้างล่าง
อันนี้ของใครนี่
ป้าแตน
สมพร พ่อก็ดีใจหมดเลย
ข้างล่าง
ป้าก็อุตส่าห์ดีใจ
เอาอยู่หันหลังถือมา
อันนี้คืออะไร
นั่นแหละชื่อเจ้าน่ะ กับหัวกับหาง
อ่านไม่เห็นหรอก ตามัว
บ้าคือเป็นตำหนักแท้
ป้าขอยสิแบกไว้ป่ะนี่
ยังไง
ป้าดาโอ้ย
ไหนดูที่ดูที่มันคืออะไร
แบกเมื่อพอห่อแล้วนี่ แม่งของข่อยดอกนี่นะนักๆเลยนี่
เออนั่นแหละ
แอนเปิดเบิ่งดูมันคืออะไร
เอาเร็วไม่เจ้าของเข้ามาแล้วนี่เจ้าของเข้ามาแล้วเนี่ยเริ่มเปิดดูนี่ทำไมมันหนักอย่างนี้
ทำไมมันหนักจังเลย
อืม
อยากรู้จัง
อยากรู้ต้องพิสูจน์
เราจะมารอลุ้นกันนะว่าถุงของป้าดาเนี่ย ของแมวหรือของ
ของแมวหรือของคนอันนี้
ของคน
ข่อยบอกนี่
อ่านชื่อเบิ้ง
โอ้
เหรียญโปรยทาน
เหรอ
เอาเจ้าอย่าเอาตูดมาเลย
อะไรทำไมมันเป็นสีแดงแดง
อืม
ทำไมมันเป็นสีแดง
เออดูที่ดูที่
ดูสิ
อย่างเนาะ
อะไรเนาะสีแดง
มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว
อ่ะเอสเอ็นว่าเป็นของแมวนะ
เนาะ
เดานะอันนี้เดา
เดาเหรอ
แม่นอะไร อาหารแมวบ่
เฮ้ยอาหารแมวหรืออาหารเลยเฮ้ยกลับกลับ
เฮ้ยมีปลา
เฮ้ย
หรือว่าปลาแห้ง
ปลาแห้งอะไรใหญ่ค่ะ
เอ้าก็เห็นมีปลาเนาะเฮ้ยมีไก่
เฮ้ย
จ้า
เฮ้ย เฮ้ย
อาหารแมวเหรอวะ
อาหารแมวหรืออาหารอะไรเนี่ย
อาหารแมวอาหารหมาโอ้ยของมีบุญกับจำปา
เฮ้ย โอ้โอ้มีบุญกับจำปา
อุตส่าห์
โอ้ย
แม่อุตส่าห์ดีใจ
อืม
สุดท้ายก็เป็นของจำปากับมีบุญ
จำปามีบุญนะเฉลยแล้ว
ขอบคุณนะคะ
จ้าเฉลยแล้วนะจ้าอ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ